สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีเน็ตฟรีของ TrueMove มาแจกกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีมาให้อยู่ที่ 10 ตัวนะคะ มีทั้งแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ บางเบอร์บางซิมอาจจะสมัครได้นะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้เลยนะคะ เราไปเริ่มตัวที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวที่ 1 นะคะ จะเป็นดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 1 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ เราไปดูตัวที่ 2 กันเลยนะคะ ตัวที่ 2 นะคะ จะเป็นดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 1 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ เราไปดูตัวที่ 3 กันเลยนะคะสำหรับตัวที่ 3 นะคะ จะเป็นดอกจัน 935 ค่ะ ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 5 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ เราไปดูตัวที่ 4 กันเลยนะคะสำหรับตัวที่ 4 นะคะ จะเป็นดอกจัน 935 ค่ะ ดอกจัน 39 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 50 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ จะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 80 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 100 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ ต่อไปเป็นตัวที่ 6 นะคะ ตัวที่ 6 จะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 81 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วได้ถึง 250 MB เลยนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันเหมือนกันนะคะ เราไปดูตัวที่ 7 กันเลยค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ จะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 88 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 1 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ ไปดูตัวที่ 8 กันเลยนะคะ ตัวที่ 8 นะคะ จะเป็นดอกจัน 878 ค่ะ ดอกจัน 4001 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 6 Mbps นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ ตัวที่ 9 นะคะ จะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 320 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ เราไปดูตัวสุดท้ายตัวที่ 10 ของวันนี้นะคะ จะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมค่ะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 320 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันเหมือนกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้เราแจกครบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 10 ตัว สำหรับใครที่สมัครได้ไม่ได้ยังไงเม้นบอกได้นะคะ เพราะว่าสมัครได้เป็นบางซิมบางเบอร์นะคะ หรือบางเบอร์อาจจะสมัครไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ